อันต่อไปก็รู้จัก
ข่าวต่อไปนี่เป็นนางเอกในดวงใจของชายไทยหลายคนครับพี่พอลล่า
เออ อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าเลิกลากับสามีนะครับสิบสองปีล่าสุดเมื่อวานนี้เราไปเจอเพื่อนซีพี่นานาเขาเปิดเรียกว่าร้านตัดผมใหม่กับพี่เวไง
เน
อัปเดตหน่อยไหม
เนเวอร์ไซคาร์ดเป็นสาขาที่หลายๆคนมันคือก็อย่างในตัวเมืองอะเนาะ
เออ ครับ
พอลล่าก็เป็นหนึ่งคนที่สนิทมากกับนานาซึ่งนานาเนี่ยเหมือนเป็นโฆษกของแก๊งเวลามีเรื่องมีราวต่างๆถามนานาได้ดีมากเลยทั้งนี้ทั้งนั้นอัปเดตเรื่องราวเพื่อนสนิทหน่อยที่มาที่ไปกันและหัวใจตอนนี้โอเคขึ้นหรือยังทั้งนี้ทั้งนั้นคือบอกเลยว่าใครตอบไม่ดีเท่าพอลล่าแต่ต้องตอบเพื่อนสนิทก่อนเนาะนานาว่ามาจ้า
อืม ครับ เชิญครับพี่นานาครับ
ทุกสถานการณ์ก็อยู่ด้วยกันตลอด ไม่ว่ายังไงก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็รักทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอให้พอลล่ามีความสุขมากๆ
มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ใครๆอยากให้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ ก็เขาก็ได้ตัดสินใจแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนานแล้วค่ะ ต้องบอกว่านานมากแล้ว แล้วก็เพียงแต่ว่า เขาอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะมาบอกให้กับทุกคนทราบมากกว่า ก็ก็รับทราบกันมาตลอดอะค่ะเพียงแต่ว่าก็คุยกันเพียงแต่เราแค่ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวใน ในเราในภาคของเพื่อนก็ให้กำลังใจ แต่ว่าเราไม่ได้มีส่วนในการตัดสินใจอะไรเราก็ให้เกียรติในการตัดสินใจของเพื่อน support ให้กำลังใจค่ะ ด้วยความที่ว่ามันนานแล้วนะนานาว่าเขาก็คงจะจะจะดีขึ้นค่ะ จริง ๆ แล้วนานาว่าเรื่องครอบครัวมัน sensitive เนาะนานาเองอาจจะไม่อยากลง detail ไปมากกว่านี้ค่ะ เอาเป็นว่าก็ทราบมาสักพักแล้ว แล้วก็ตอนนี้พอลล่าคงพร้อมที่จะบอกกับทุกคนก็เท่านั้นเองค่ะ
พอลล่าได้บอกว่าจะย้ายกลับมาอยู่ไทย
อันนี้นาไม่ทราบจริง ๆ ค่ะว่าแผนเขาจะเป็นยังไงอ๋อใช่ค่ะเขากำลังจะมีงานแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้เรื่องย้ายหรืออะไรเงี้ยอันนี้ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ เพราะตัวพอลล่าคือแบบบินไปบินมาอยู่แล้วนางก็แบบ
อันนี้เขาตอบในนามเพื่อนสนิทนะแล้วก็สำคัญคือพี่ๆก็ต้องถามแหละเพราะว่ายังไม่เจอตัวน้องพอลล่าไง
อืม ใช่นะครับอันนี้ถามคุณนานาไปแล้วถามคุณเอกมัยบ้างครับเป็นยังไงครับเรื่องนี้
อืม อุ้ย มันรถติดมากเลยนะตรง
พอดีนั่งรถไฟฟ้าไปนั่งรถไฟฟ้าไป
ใช่อ๋อโอเคก็
คนละสถานีกัน
เป็นเรื่องราวของเขาเรื่องราวดีๆที่แบบว่าเราควรนำเสนอข่าวแต่ว่าเรื่องราวของเขาให้เขาตอบเองว่าไงคะคุณบางโพ
ครับผม อืม อ่า <laughs> ไปทาง
ไปทาง